สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้ฮะ อยู่ที่ร้าน ร้านอะไรเดอะมัดเหรอ
ค่ะ
ร้านเดอะมัด
บ้านดินสมุย
บ้านดินสมุยนะฮะ ก็บรรยากาศวันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์จะเงียบนะอาจารย์เจี๊ยบ เราเลยมาอัดคลิปตอบคำถามได้นะ มาถามตอนที่นั่งอยู่บนเรือนะ มาถามให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบหน่อยครับ ท่านนี้นี่น่าจะมาซื้อโปรแกรม Express กับเรานะเขาซื้อโปรแกรม Express กับเรานะครับ เขาถามว่าถ้าต้องการแก้ตัวเงินตรงนี้เป็น เจ็ดร้อย และอีกบรรทัด หนึ่งร้อย รวมเป็น แปดร้อย ต้องแก้ตรงไหน คือสรุปก็คือจะถามเรื่องของจุดของการใส่ตัวเลขผิด อยากจะแก้ตัวเลขเงินตอนการรับเงินจากลูกค้านั่นเองนะครับ เขาถามว่าจะแก้ยังไง แก้ตรงไหนอาจารย์เจี๊ยบอ่ะในโปรแกรม Express นะ
ค่ะ ก็คือขอเท้าความก่อนเนาะ ลูกค้ารายนี้นะคะเขาอะขายสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นการขายเงินสดหรือเงินเชื่อก็แล้วแต่นะคะแต่ทีเนี้ยเวลาจะรับเงินจากลูกค้าเนี่ยเขาจะรับเงิน
อืม อืม
แปดร้อย บาท
อืม
แต่การรับ แปดร้อยนะคะคือมี สอง ช่องทางนะคะ เช่น ลูกค้าอาจจะโอนเงินมา เจ็ดร้อย นะคะ แล้วก็ขอรับเงินเป็นเงินสดอีก หนึ่งร้อย หรือว่ารับเป็นเงินโอนเลยนะคะ
อืม
แปดร้อย บาท แต่โอน สอง ครั้ง
อืม
ต่อกัน ซึ่งเขาจะทำเป็นเอ่อสอง สองบรรทัดอะนะคะ เขาจะต้องทำยังไงนะคะ
อืม
จากเดิมเนี่ยเขาเคยทำเป็นรับไปแล้ว เจ็ดร้อย แล้วมันผิด เขาต้องการทำแยกว่ามี เจ็ดร้อย ด้วย แล้วก็มี หนึ่งร้อย ด้วย รวมเป็น แปดร้อย
อืม อืม
นะคะ ซึ่งเคสนี้นะคะ วิธีทำก็แค่คลิกขวาในรายการรับชำระตรง เอฟ เจ็ด น่ะนะคะ แล้วก็ลบ ลบออก
ครับ
พอลบออกเรียบร้อยแล้วให้กดเซฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
พอกดเซฟแล้วโปรแกรมนะคะ จะทำการประมวลผลใหม่นะคะแล้วเราค่อยเอาเมาส์เนี่ย
อืม
ดับเบิลคลิกตรงช่องชำระที่เดิมอะนะคะ
ครับ
ตรง เอฟ เจ็ด นะคะ แล้วก็เลือกรายการรับชำระอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเค